สวัสดีครับอันดับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ห้าโรรี่กองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าล้านหกแสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่สี่ จอห์นสโตนกองหลังทีมชาติอังกฤษและสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ สิบล้านเก้าแสนบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่สามแจ็คกรีลิชหรือขุนแผนเมืองแมนเชสเตอร์รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สามแสน ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่สองเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ อันดับที่หนึ่งเควินเดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สี่แสน ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทต่อสัปดาห์